นะคะหัวข้อต่อไปนะคะวันนี้เราก็จะพูดในหัวข้อนะคะรูปแบบการปกครองนะคะรูปแบบการปกครองของกรุงสุโขทัยเนี่ยนะคะเป็นลักษณะการกระจายอำนาจจากราชธานีไปยังหัวเมืองต่างๆนะคะขึ้นอยู่กับกรุงสุโขทัยเนี่ยที่ปรากฏในศิลาจารึกว่าเป็นกลุ่มเมืองชั้นใน ชั้นกลางชั้นนอกแล้วก็ตามระยะทางตามลำดับนะคะแล้วก็จะมีหัวเมืองที่สำคัญเนี่ยหัวที่ปกครองเมืองเล็กๆอยู่4เมืองนะคะก็คือกรุงสุโขทัยนะคะเป็นราชธานีแล้วก็ศรีสัชนาลัยแล้วก็กำแพงเพชรนะคะแล้วก็เมืองสองแควพิษณุโลกนะคะ เขาบอกว่านะคะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะก็ อยู่ที่ เมืองราชธานีของเมืองขึ้นต่างๆนะคะ อยู่ห่างไกลจาก เมืองแล้วก็ตั้งตนเป็นอิสระได้นะคะแล้วก็ เมื่อสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะคะก็เมืองเล็กๆก็อย่างเช่นเมือง เชียงทองเนี่ยก็คือวงเล็บเนี่ยก็คือเมืองตากนะคะก็แล้วก็เป็นเมืองพระบาง พระบางก็คือเมืองนครสวรรค์นะคะซึ่งพากันเนี่ยตั้งตนเป็นอิสระนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะก็ไปดูในเรื่องของนะคะ พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยบ้างนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะปัจจัยที่เอื้อต่อพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะคะตัวแรกก็จะเป็นการใช้ระบบชลประทาน เนาะใช้ระบบชลประทานนะคะในการเกษตรนะคะในสมัยสุโขทัยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าประพัง หรือเรียกว่าเป็นที่เก็บน้ำนะคะเพื่อใช้ในการเพาะปลูก นะคะ ตัวที่2ก็จะเป็นศูนย์กลางการติดต่อนะคะกับดินแดนอื่น ตัวนี้ก็จะเป็นมีดินแดนที่ติดกับทะเลนะคะแล้วก็ทำให้ส่งเสริมการประกอบอาชีพการค้าขายได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดเก็บภาษีนะคะการจัดเก็บภาษีผ่านด่านเนี่ยซึ่งเรียกว่าจักอบหรือจังกอบนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้การค้าขายนะคะทางการค้าขายในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะคะขยายตัวออกไปนะคะทำให้เกิดแรงจูงใจนะคะทำให้พ่อค้าเนี่ยเข้ามาค้าอยากเข้ามาค้าขายมากขึ้นนะคะ ลักษณะทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะก็คือการเกษตรนะคะ พื้นฐานเศรษฐกิจอยู่กับ อาชีพเกษตรกรรมนะคะก็มีระบบชลประทานเข้ามาช่วยนะคะในการเพาะปลูกนะคะก็คือจะมีที่เก็บน้ำนะคะเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งอะไรเงี้ยนะคะ การพาณิชยกรรมนะคะก็มีการค้าขายนะคะซึ่งเรียกว่าตลาดประสานเขาจะมีตลาดนะคะเอาไว้ที่ค้าขายก็คือเรียกว่าตลาดประสานมีการใช้เงินตรานะคะในสมัยนั้นก็จะเป็นเงินเบี้ยเงินบาทเงินทดด้วงนะคะ งานหัตถกรรมงานหัตถกรรมนะคะก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะซึ่งเรียกว่าเครื่องสังคโลกนะคะอาจจะเป็นถ้วยชามแจกันนะคะ หัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็น พัฒนาการทางด้านสังคมนะคะในสมัยสุโขทัยทีนี้ไปดูสังคมในสมัยสุโขทัยบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีหน้าที่ปกครอง บุคคลที่มีหน้าที่ปกครองนะคะก็คือ 1. พระมหากษัตริย์นะคะ 2. ราชวงศ์นะคะราชวงศ์หรือเจ้านายนะคะ 3. ก็คือขุนนาง ไปดูบุคคลกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองนะคะมีกลุ่มไหนบ้างนะคะก็จะเป็นไพร่นะคะแล้วก็ข้านะคะ พัฒนาการนะคะต่อไปก็จะเป็นพัฒนาการทางด้านศิลปธรรมศิลปวัฒนธรรมนะคะในสมัยสุโขทัยเนาะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นด้านศิลปกรรมศิลปกรรมก็จะมีนะคะด้านสถาปัตยกรรมก็คือเจดีย์นะคะเจดีย์ที่เป็นทรงพุ่มข้าวบิณนะคะอันนี้จะเป็น อยู่ที่เป็นเจดีย์เจ็ดแถวนะคะ อยู่ที่วัดเจ็ดแถวอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วก็เจดีย์ทรงกลมนะคะแบบลังกานะคะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย อันที่3ก็จะเป็นเจดีย์แบบลังกาผสมศรีวิชัยนะคะ อยู่ที่วัดเจ็ดแถวนะคะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเนาะ ต่อไปนะคะอาคารเนี่ยนะคะในสมัยสุโขทัยก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วก็ จะมีตัวอย่างนะคะเช่นอยู่ที่ วัดสวนแก้วอุทยานน้อยนะคะ ลักษณะก็จะเป็น ก่อด้วยศิลาแลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาคารก่อด้วยศิลาแลงนะคะแล้วก็เป็นอาคารที่เป็นปราสาทพระราชวังนะคะแล้วก็อาคารเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วิหารนะคะสำหรับวิหารเนี่ยก็คือจะมีลักษณะใหญ่กว่าโบสถ์นะคะกำแพงทึบแล้วก็เจาะเป็นช่องนะคะเล็กๆคล้ายๆกับหน้าต่างเพื่อให้แสงลอดเข้าไปข้างในแค่นั้นนะคะอันนี้เป็นวิหารนะคะต่อไปก็จะเป็นโบสถ์นะคะโบสถ์หรืออุโบสถนะคะก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างสำคัญนะคะที่ให้คนเข้าไปใช้มากที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านประติมากรรมนะคะประติมากรรมก็คือตัวแรกก็จะเป็นการแกะสลัก นะคะอันที่สองก็คือจะเป็นการปั้นพระพุทธรูปนะคะอันที่สามก็จะเป็นการทำเครื่องสังคโลกนะคะอันที่สี่ก็จะเป็นการแกะสลักศิลปะวัตถุนะคะ ด้านจิตรกรรมนะคะ จิตรกรรมก็จะมีภาพวาดอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นภาพวาดมีทั้งภาพลายเส้นแล้วก็ภาพลายเขียน นะคะ ด้านภาษานะคะ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะคะ ก็ ท่านเนี่ยได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ โดยดัดแปลงอักษรเนี่ยมาจากขอมนะคะ หรือมอญนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าลายสือไทยนะคะ แล้วก็จะมีด้านวรรณกรรมนะคะ วรรณกรรมก็จะมีศิลาจารึกนะคะ ก็คือให้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีนะคะ อักษรศาสตร์นะคะ ก็จะเป็น ศิลาจารึกนะคะ สุโขทัยหลักที่1เนาะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงเนี่ยก็คืออยู่ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่1นะคะ วงเล็บวิไทย เป็นคนที่ก็ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมานะคะ ด้านศาสนาและความเชื่อนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ เขานับถือนะคะ ก็มีการนับถือผีวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ด้านประเพณีที่สำคัญนะคะ ประเพณีในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะคะ ก็คือยึดถือปฏิบัติเป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมจนมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็จะมีประเพณีอะไรบ้างนะคะ ก็คือการให้ทานการถือศีลนะคะ การเผาเทียนเล่นไฟ การทอดกฐิน การทำบุญฟังธรรม การฟังเทศน์มหาชาติ แล้วก็การนับถือผีเทวดานะคะ หัวข้อถัดไปนะคะก็คือพัฒนาการทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยสุโขทัยทีนี้มาดูกันนะคะว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะคะเขามีความสัมพันธ์กับ ทางด้าน ระหว่างประเทศเนี่ยด้านอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์กับล้านนานะคะ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะคะก็คือมีความสัมพันธ์กับ พญางามเมืองนะคะ ซึ่งเป็นแคว้นพะเยานะคะ ช่วยเหลือพญามังรายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะในรูปภาพเนาะจะเป็นภาพ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะคะ แล้วก็พญางามเมืองแห่งพะเยานะคะ เสด็จไปช่วยพญามังรายเนี่ยแห่งล้านนา ได้ทำการเลือกชัยภูมินะคะ ในการสร้างราชธานีแห่งใหม่ของล้านนา นะคะ ก็มีความสัมพันธ์กับล้านนานะคะ ต่อไป นะคะ มีความสัมพันธ์กับอยุธยานะคะ ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่1นะคะ วงเล็บลิไทยเนาะ ก็คืออยุธยาเนี่ยเป็นเมืองนะคะ เป็นเมืองพิษณุโลกของสุโขทัยอยุธยาเนี่ยยึดเมืองพิษณุโลกนะคะ ของสุโขทัยไว้ สุโขทัยเนี่ยจึงส่งทูตเข้ามาเจรจานะคะ ก็ได้คืนมาสำเร็จนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กับอยุธยานะคะ ทีนี้ต่อไปก็ไปดูนะคะความสัมพันธ์กับ นครศรีธรรมราชนะคะ ก็คือสุโขทัยกับนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะเขามีความสัมพันธ์กันในเรื่องของลักษณะการขยายอิทธิพลนะคะ เข้าปกครอง แล้วก็การเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะคะ ในรูปภาพนี้นะคะก็จะเป็น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรง นิมนต์นะคะนิมนต์พระสงฆ์จากนครศรีธรรมราชก็คือมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กับชาวสุโขทัยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนะคะความสัมพันธ์กับหัวเมืองมอญนะคะ ก็คือสุโขทัยเนี่ยกับมอญเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันในลักษณะที่เป็นเมืองประเทศพระราชนะคะ สุโขทัยเนี่ยใช้เมืองมอญเป็นเมืองท่าเป็นเมืองท่าในการค้าขายก็คือเขาจะมีอ่าวใช่ไหมคะมีอ่าวมอตมะหรือว่าอ่าวทะเลอันดามันนะคะ ที่ชาวต่างชาติเนี่ยคือแล่นเรือสำเภามานะคะ ก็ใช้เป็นเมืองท่าในการขนส่งสินค้าอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับ ลังกานะคะ ความสัมพันธ์กับลังกาคือสุโขทัยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับลังกาทางด้านวัฒนธรรม เพราะว่าในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยก็คือ นิมนต์นะคะนิมนต์พระมหาเถระสังฆราชนะคะ มาจากเมือง นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคณะสงฆ์นะคะ ซึ่งมาเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์เนาะให้กับมาประดิษฐานนะคะที่กรุงสุโขทัยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์กับจีนนะคะ ก็คือสุโขทัยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจีนทางด้านการค้า แล้วก็ในเรื่องของบรรณาการนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่สมัยพ่อขุนเนาะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ก็คือได้ส่งเครื่องราชพร้อมคณะทูตส่งคณะทูตนะคะไปพร้อมกับเครื่องราชเนาะไปที่เมืองจีนนะคะ แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์กับจีนนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของการค้า นะคะ แล้วก็การเดินเรือทางทะเลนะคะ แล้วก็วิธีการทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเรานำเทคนิคนี้มาจากจีนนะคะ